เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติทับลานนะคะ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่สถานควบคุมไฟป่าปราจีนบุรี และอีกหลายหน่วยงานค่ะ เร่งให้การช่วยประถมพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่สนธินะคะกำลังเข้าไปช่วยกันดับไฟป่าค่ะ บริเวณสวนป่าเขาไผ่เขาพลูค่ะ ท้องที่บ้านวังใหม่ตำบลบุพรามอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีค่ะจำนวน 3 รายด้วยกันค่ะ ซึ่งเกิดอาการฮีทสโตรกจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดทะลุถึง 42 องศาเซลเซียสเลยค่ะ รวมทั้งนะคะ ความร้อนระอุจากไฟป่าที่กำลังลุกไหม้ทำให้เจ้าหน้าที่นะคะ เกิดอาการฮีทสโตรกรวมถึง 3 รายค่ะ ซึ่งเจ้าหน้าที่เห็นว่าอาการไม่ดีนะคะ เหมือนหัวใจจะหยุดเต้นค่ะ จึงได้ทำการปฐมพยาบาลขั้นต้น ประกอบกับทำ CPR ยื้อชีวิตค่ะนานกว่าถึง 3 นาที จึงฟื้นขึ้นกลับมาค่ะ ก่อนจะรายงานเหตุการณ์ให้กับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติทับลานได้ทราบนะคะ เพื่อประสานนำรถฉุกเฉิน พร้อมอุปกรณ์ประจำหน่วยเข้าพื้นที่ค่ะ จากนั้นนะคะ ประสานเจ้าหน้าที่กู้ชีพอบต.บุพรามและโรงพยาบาลนาดีค่ะ เพื่อขอกำลังสนับสนุนรถพยาบาลพร้อมกับบุคลากรเข้าช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนาดีเป็นการเร่งด่วนค่ะ ด้วยสภาพพื้นที่ที่มีความลาดชันสูงนะคะ และมีกอไผ่ตายขุยจำนวนมากค่ะ ส่งผลให้พื้นที่ซึ่งเป็นหุบเขานะคะ ถูกปกคลุมไปด้วยควันไฟ และจากสภาพอากาศที่ร้อนจัดนะคะ มีอุณหภูมิสูงถึง 42 องศาเซลเซียส ส่งผลให้ขณะเจ้าหน้าที่เกิดอาการฮีทสโตรกนะคะจำนวน 3 รายด้วยกัน สาเหตุไฟไหม้ป่าบริเวณสวนป่าเขาไผ่เขาพลูหีบค่ะ คาดว่านะคะจะเกิดจากการที่คนเข้าไปจุดไฟค่ะ เพื่อตีรังผึ้ง แต่เนื่องจากมีการตรวจสอบพบอุปกรณ์การตีผึ้งและรวงผึ้งตกอยู่ในจุดต้นเพลิงค่ะ หลังจากนี้นะคะ อุทยานแห่งชาติทับลานจะได้ทำการปรับแผนการปฏิบัติภารกิจค่ะ โดยจะปรับช่วงเวลาปฏิบัติงานนะคะ เป็นเวลากลางคืน แต่ต้องเปลี่ยนเส้นทางการเดินทางเข้าสู่พื้นที่ค่ะ เนื่องจากนะคะการใช้เส้นทางเดิมมีความเสี่ยงที่จะได้รับอันตรายจากสัตว์ป่านั่นเองค่ะ โดยเฉพาะกระทิงนะคะ จึงเน้นเรื่องความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่มาก่อนค่ะ